สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้อง เน้นหนักๆเลยมื้อนี้ อากาศมันอันนี้จ้า อากาศมันหนาวฝนตก ก็เลยหาอีหยังร้อนๆสดพี่น้อง อืม เห็นมาเนาะเห็นนำกันมาเนาะ สิพาไปเบิ่งไกลๆพี่น้องแต่แซ่บแต่แซ่บ เฮ็ดกินเองนักเครื่องเน้นเครื่องเลยพี่น้องแซ่บ แคบหมูเติมบ่อั้นพี่น้อง <laughs> คนพี่น้องคน อืมแต่แซ่บใส่ผักคะน้าพี่น้อง มะระสดกับมะระอัน ต้มใส่น้ำก็มีจ้ะอืมแต่แซ่บคัก ตุ๋นจนเปื่อยแล้วพี่น้อง ดูดจุบๆออกเลยพู้นแหล้วกระดูกหลุดพู้นแล้วจ้ะ กินนำกันพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็ตั้งบ่ได้เด้มุมกล้องจักมันเป็นอีหยังเด้มื้อนี้ ย่างหาเห็ดก็บ่พ้อพี่น้องเอ้ยถ่าคลิปหน้าเด้อฝนกำลังตกจ้ะ ฝนกำลังตก สดว่าน้ำก่อนนะ อืม อืม แซ่บ สมัยเรียนมหาลัยอยู่กรุงเทพพี่น้องกินแต่ก๋วยเตี๋ยวมะระ แซ่บค่ะ อืม ใส่ส่วนมันยังทั้งในน้ำได้ทั้งในตอนพี่น้อง อืม น้ำค่ะ ปรุงได้รสก็แซ่บเนาะพี่น้อง เพราะเอิ้นฮ้อนฝนมันตกไหมพี่น้องอากาศเย็นเย็นจ้ะ อืม แคบหมูเติมบ่อั้น <laughs> ทอดแล้ววังหันจ้ะ สุดยอด แซ่บครับพี่น้อง อันนี้เป็นมะระขี้นกจ้ะได้กระขมอำลำได้ได้อยู่ แซ่บ อืม อันนี้พุทราจีนพี่น้อง อืม มีประโยชน์หลายสรรพคุณก็ดีนำเนาะ ต้มใส่ซุปใส่หยังสิ แซ่บ เมนูโปรดเลยเด้อพี่น้อง ว่าน้ำน้ำน้ำนี่แล้วก็สดร้อนๆปรุงรสให้มันได้แซ่บๆ อืม ขมอันหมักมะระอำลำอำลำอยู่นะ อืม อืม ครับหมอ อืม อืม ถ้าอันรอบแรก รอบหลายคน ไม่ถึงน้ำมันบ่ทั่วถึง สุดน้ำ มากินสมๆหวานๆเผ็ดๆพี่น้อง ครบทุกรสแซ่บ อืม ดูนี่กัน ตีนไก่ก็หาซื้อยากยากพี่น้องปกติสิตุนใส่ตีนไก่แซ่บ อืม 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 เอออ่ะ ตุนโดนๆก็ได้จ้าพี่น้อง เนื้อเปื่อยดีที่ยังเนี่ย แซ่บแท้ว่ะสดน้ำใส่อันนี่ไหม สดน้ำกินกับอัน มะระนี่ไหมพี่น้อง ผมอำลำดีดี อืม ครับครับ มะระขี้นก มะระจีนปีนี้บ่ค่อยเป็นพี่น้อง บ่ทนอากาศ บ่ได้ปลูกแบบว่าคลุมผ้าไหมล่ะ เขาก็เลยบ่ค่อยอั่น หน่วยงามให้แต่ก็ยังดีได้กินอันมะระขี้นกอยู่ อืม ครับ อืม อืม เปื่อยดีพี่น้อง แล้ว แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ตอนหมกมะระ อืม ขม เจ๊กระแซ่บพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ กินเกือบทุกมื้อจ้ะ ตอนเรียนอยู่อันมหาลัยอัน รัตนบัณฑิต ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอัน ลูกเพิ่นมาขายต่อไปหรือจั่งใดก็บ่แน่ใจจ้ะเพราะว่าก็จบมาเป็นสิบกว่าปีแล้วแม่น่ะกินตลอดเลย แซ่บคือหยังนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเพิ่น อืมแซ่บพี่น้อง มันคือฟินแท้ เวลาอันลิ้นเฮาอันแตะถืออัน มะระจิมะระแหมพี่น้องแซ่บๆขมแล้วก็แบบ มันบอกบ่ถูกอะมันแซ่บอะ อืม ขึ้นฉ่ายงามงามพี่น้องเอ้ย อ่ะ ทนอากาศได้ดีนำจ้ะ อืมครับ ครับครับพี่น้องเอ้ย จุ๋ม หมูซอสเป็นรสชาติแซ่บ น่ากิน สดเป็นน้ำ หน่วยน้อยๆพี่น้อง เนี่ยขนาดหน่วยมะระจีนเนี่ย เขาเอิ่มอากาศมันหนาวไหมจ้ะ ไม่ได้ปลูกแน่ ผ่าคุ้ม แซ่บอำลำอำลำ อืมแซ่บผักพี่น้องเอ้ย อืม อืมนะแบบ <laughs> ดูเราเมื่อไหร่พี่น้อง อืม อืม เปิดผัก ใกล้ๆกับบ่อยากกินหลายเด้พี่น้อง ไอ้พอเราเป็นโรคเก่าเรามีเชื้อโรคเก่าไหมก็เลยยกย่าน จักหน่อย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมือตรงนี้มันมีอันตะปุ่มออกมาจักหน่อยไหมพี่น้อง ก็เลยสิพยายามลดอันประเภทไก่ไหมล่ะ ย่านมันไปกระตุ้น เพราะว่ากรรมพันธุ์เป็นโรคเก่าแล้วมั้งใช่ไหมจ๊ะ อืม แบบว่าทุกวันพี่น้องเลย อืม เดี๋ยวนี่ขอตัวไปกินก่อนเด้อเรื่อง คลิปมันสิยาวโพดจ้ะแซ่บ ต้มตุ๋นให้มันได้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม ผมอำลำอำลำเลย แซ่บๆเดี๋ยวสิไปกินก่อน แอนฝากกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แอนน้ำเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย กินต่อก่อนนี่ไปกินต่อนี่ใช่ไหม